วันที่ 8 เดือน 8 วันนี้มีลูกค้ามารับรถนะคะ ลูกค้าเคสนี้นะคะ เป็นต่างชาตินะ เข้ามาซื้อรถกับทางเต็นท์เราเป็นเงินสดนะคะพี่ นี่รถคันนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เปลี่ยนแค่ของเหลวนะคะ กรองน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศ แล้วก็แบตเตอรี่เท่านั้น ยางก็ยังใหม่ๆอยู่เลย นี่สีสวยมากสีเทาแลมโบเป็น Mazda 2 ปี 2022 นะคะ เลขไมล์ก็น้อยๆเลย อย่างเนี้ยแบบดูสิ ด้านหลังนะคะ สวยๆเลย รถคันนี้นะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มานะคะนี่ สวยๆเลย หรือว่าใครที่สนใจ อยากจะได้รถคันไหนเป็นพิเศษนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย ก็มีพี่ๆเซลล์ของเรานะคะ นี่ทำความสะอาดรถนะคะ เตรียมปล่อยรถให้นะคะ นี่โอ้โห ไม่ค่อยจะตื่นเต้นเลยอะทุกคน ดูสิป๊าดสะอ่อนไหมลูกค้าซื้อรถเงินสดนะคะคันนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะ ใครที่สนใจ หรือว่ากำลังมองหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานนะคะ ก็ให้เราได้ดูแลรับใช้นะคะ เต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครยินดีให้บริการนะคะพี่ๆขา